สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Happy Tarot with Me อีกแล้วนะคะ วันนี้หัวข้อ Pick a Card นะคะ จะเป็นหัวข้อที่ว่าเขากังวลอะไรอยู่นะคะ คือสำหรับสถานการณ์ที่ใครบางคนคือไม่ค่อยเข้าใจคู่ของคุณนะคะว่าเออเขาคิดอะไรอยู่หรือทำไมเขาถึงทำแบบนี้แบบนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยทำในสิ่งที่คุณไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำไมบางคนอาจจะสถานการณ์ไม่ชัดเจน ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเขา ยังกังวลยังสงสัยอะไรในตัวเราหรือเปล่าเลยยังไม่มีความชัดเจนให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อย่างนั้นมีสี่กองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่ค่ะ ก็เลือกได้เลยใช้ไพ่สองสำรับนะคะ การดูดวงเป็นแบบ general reading ตุ๊กไม่ได้นำดวงใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาเรียกมาผูกดูนะคะ ก็ให้เลือกเอานะคะ ตามที่ใจคุณต้องการนะคะ กองไหนที่ชอบที่สุด โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวมาเริ่มกองแรกก่อนเนาะ อ่า The Chariot นะคะ The Fool อ่า แปดเหรียญ เห็นไพ่กันไหมคะ เดี๋ยวขอขอขยับไพ่ให้นะ เอาแบบนี้ดีกว่า จะชัดเจนกว่า นะ แล้วก็ไพ่ใบที่แปด ไพ่ใบที่สิบสี่ แล้วก็ไพ่ใบที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวขอขยับ ไพ่นิดนึงได้เห็นชัด อืม อ่า มา อ่ะ ให้เห็นได้ชัดเจน อ่า สำหรับ กองนี้นะคะ ถามว่าเขากังวลอะไรอยู่ ตุ๊กมองว่าสำหรับคนกองนี้เขายังเป็นคนที่เขายัง เขาเรียกว่ายังมีชีวิตส่วนตัวเยอะอยู่ ยังอยากท่องเที่ยว ยังอยาก เอ่อ มีสเปซให้กับตัวเอง ยังมีอะไรอื่นๆที่อยากให้ทำเยอะแยะ แต่ไพ่ค่อนข้างเด่นชัดนะคะว่า <coughs> เออ คนคนนี้เป็นคนอาจจะเป็นคนชอบท่องเที่ยว หรือยังมีสิ่งอื่นๆที่ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ การเงินของเขา เขาก็ยังอยากจะพยายามให้ ให้มันได้มากกว่านี้ แต่ได้มากกว่านี้มัน มันหมายถึงการสร้างครอบครัวในอนาคตนะคะ เอ่อ ที่เห็นเนี่ยชัดน่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ สำหรับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเป็นไปได้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนชอบท่องเที่ยว ยังติดเพื่อนติดฝูงติดเกม ยัง รักสวยรักงาม ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ยังรักสวยรักงาม ยังอยากทำนู่นทำนี่ ยังอยากปรับปรุงตัวเอง ยังอยาก เขาเรียกว่าทำอะไรให้ตัวเองเยอะอะ คนคนนี้คือจริงๆแล้วเป็นคนที่ดีมากนะคะ เพราะเขาเป็นคนรักตัวเอง และเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา ในเรื่องของความสัมพันธ์มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้สนใจซะทีเดียว แต่เขามองว่าณตอนนี้ เขายังอยู่ในวัยที่ยังมีเวลาที่จะต้องทำอะไรเพื่อตัวเขาเอง เพื่อความสุขของเขา อยู่กับเพื่อน อยู่กับฝูง อยู่กับครอบครัวของเขา ซึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะ ในเรื่องของความรัก สักวันหนึ่งอะค่ะ เขาก็จะต้องจบกับใคร สักคนหนึ่ง โดยณตอนนั้นเขาจะต้องเพียบพร้อมไปด้วยหลายๆอย่าง อาจจะต้องมีบ้าน มีรถ มีเงินทองพอสมควรที่จะสร้างครอบครัว มีเพื่อน มีฝูง แต่ณตอนนี้ถามว่าเขามีแฟนอะ เขาก็โอเคนะ ตุ๊กมองว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะแบ่งเวลาได้จริงๆแล้วนะคะ กับ กับแฟนนะ แล้วก็กับชีวิตส่วนตัวของเขา คือเขาอ่ะไม่ได้ทิ้งความรักของเขาเลย เขาก็ยังมีความรักของเขาอยู่ แต่ว่า ถ้าคนที่เข้ามาดู ตุ๊กหมายถึงว่าตัวคุณน่ะ น่าจะคิดว่าสิ่งที่ได้รับมันไม่เพียงพอ แต่ว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้ตัวคุณเองเลยอะค่ะ คือแต่เขาอะเขายังรักตัวเอง ทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ตัวเอง ไปนู่นไปนี่ไปนั่น มีแผนนู่นนี่ แต่คุณคุณเองอะ แผนของคุณก็คือเขา คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีงานอดิเรก ไม่มีอะไรเลย ทุกวันคือจ้องแต่ว่า เออ จะต้องรอแฟนมารับมาส่ง มากินข้าว ต้องอยู่กับแฟน คุยกับแฟน คือมันทำให้คุณไม่มีชีวิตในการทำอย่างอื่น คือซึ่งไม่เหมือนเขา เพราะฉะนั้นถามว่าเขากังวลอะไรอยู่นะตอนนี้ ตุ๊กมองว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้กังวลอะไร แต่เขาแค่มองว่าณตอนนี้เขาจะใช้ชีวิตของเขาให้เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณควรจะศึกษาจากเขาอะค่ะว่า เขาอะใช้ชีวิตยังไง แล้วคุณชอบแนวทางไหน เพราะว่าจริงๆแล้วอะคู่ของคุณมันเป็นคู่ที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นคู่ที่อีกคนนึงก็โคตรเข้าใจเลยอะว่าเออ แฟนเราเป็นแบบนี้นะ ก็พยายามแบ่งเวลาให้ แต่ว่า เอ้ย ขอนิดนึง ขอฉัน ขอฉันมีสเปซของตัวฉันนิดนึง ฉันยังอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่น บางคน คนคนนี้ค่อนข้างมีงานอดิเรกหลายอย่าง ตุ๊กมองว่านะ อาจจะแบบ อ่ะ เออ เขาเรียกว่าทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ไปเลย ชอบทำงานประดิษฐ์ ชอบ อ่า อาจจะรับทำงานเสริมนู่นนี่นั่น หรืออะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตุ๊กว่ามันดีมากนะคะ คนคนนี้ เพราะว่าในอนาคตอ่ะ เขาจะไม่ได้เป็น The Fool แล้วค่ะ เขาจะเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่รู้ว่าช่วงชีวิตเขาแต่ละช่วงเวลาไหนจะต้องทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นตุ๊กมองว่าเขาอ่ะไม่ได้กังวลอะไร ตัวคุณเองมากกว่าที่กังวลอะไร คุณควรจะไป เขาเรียกว่าเรียนรู้จากเขาอะค่ะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เพราะคนคนนี้ใช้ชีวิตได้ ได้ดีมาก ได้ ได้ปลอดภัยมาก ได้มีความสุขกับชีวิตเต็มที่มากนะคะ โอเค จบไปเนาะสำหรับกองนี้ เดี๋ยวมาต่อกันที่กองที่สองนะคะ กองที่สองได้อะไร ใบแรกนะคะ สามไม้เท้า สามเหรียญ หนึ่งเหรียญ เจ็ดสิบสาม ยี่สิบสี่ หกสิบสอง สำหรับใบนี้นะคะ ใบนี้ถามว่าเขากังวลอะไร คนคนนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาผ่านอุปสรรคอะไรไปได้หลายอย่างนะคะ แล้วเขาเจออะไรกับบทเรียนชีวิตเขาค่อนข้างเยอะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเขาทำอะไรอ่ะ ตุ๊กมองว่าเขาน่าจะค่อนข้างคิดถึงพ่อแม่เขาเป็นหลักด้วย หรือเขาเรียกว่า เอ่อ เรียนรู้บทเรียนมาจากการใช้ชีวิตครอบครัวของพ่อแม่เขานะคะ ซะส่วนใหญ่เขาค่อนข้างที่จะเชื่อผู้ใหญ่นะ ในการทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจหรือการดำเนินชีวิตในเรื่องของความรัก คือการที่คุณจะผ่านอะไรไปได้กับคนคนนี้นะคะ ถามว่าคุณต้องผ่านด่านของพ่อแม่ครอบครัวเขาไปได้ด้วย คือพ่อแม่ครอบครัวเขาต้องชอบคุณด้วย คนคนนี้จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าเหมือนแบกปัญหาไว้ทุกอย่าง กังวลไปซะทุกเรื่อง ถ้าเกิดเรียกง่ายๆนะคะ ตุ๊กว่าเขาน่าจะเป็นลูกแง่ติดพ่อติดแม่ คือยังเชื่อฟังพ่อแม่อยู่นะคะ ถ้า เออเป็นไปได้อาจจะเป็นคนที่มีศาสนาที่ต่างกับคุณด้วยนะคะ เขาอาจจะยึดมั่นถือมั่นในศาสนา เช่นคนศาสนาอิสลามเป็นต้นนะคะ หรือคนศาสนาคริสต์ที่ที่เขาเคร่งในเรื่องในเรื่องของของศาสนาเขานิดนึง เขาก็จะค่อนข้างที่จะเชื่อผู้ใหญ่ เชื่อเชื่อคนที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือเชื่อคนในครอบครัวนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ค่ะ มันเขายังกังวลอีกหลายเรื่อง มันยังมีอีกหลายเรื่องที่เขามองว่ามันไม่ถูกไม่ต้อง แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหมรักคุณไหม คนกองนี้เขาชอบเขารักคุณนะ เขาพยายามจะ เขาเรียก balance ปัญหาค่ะ ให้ให้มันไปได้ด้วยกัน คือพ่อแม่เขาอาจจะไม่ชอบคุณ หรือใครที่รอบข้างเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบคุณ คุณยังไม่ดีพอ เขาก็พยายามที่จะ balance ปัญหาและหาทางแก้ไปให้ได้ คือพยายามที่ที่จะอธิบายอะค่ะ เพราะว่าตัวเขาว่าชอบคุณ พยายามอธิบายให้คนอื่นชอบคุณด้วยนะคะ แต่ว่ามันบางอย่างมันก็เกินความสามารถของเขา ตุ๊กมองว่าด้วยบางอย่างอะค่ะ เวลาเขาพูดอะไรออกไป แต่กับการแสดงของคุณนะคะ มันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาไปบอกเล่าให้คนอื่นฟัง เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับกองนี้ ตุ๊กว่าคุณอย่าทำให้เขากังวล เวลาที่ถ้าเกิดคิดว่าอยากจะผ่านชีวิตกับคนคนนี้ไปด้วยกันนะคะ คนคนนี้ต้องเป็นคนที่เขาแบกปัญหาไว้ทุกอย่าง ตุ๊กมองว่าถ้าคุณใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ได้มีโอกาสใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ เขาบางเรื่องเขาก็จะไม่บอกคุณ คือจะมีเรื่องปิดบังอะค่ะ เพราะว่าหนึ่งไม่อยากให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนคนนี้แล้ว คุณต้องถามเขาค่ะว่าประเพณีของเขาเป็นยังไง เอ่อ พ่อแม่เขาเป็นยังไง ครอบครัวเขาเป็นยังไง แล้วต้องอยู่กับเขาให้ได้นะคะ คือต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเองอะ ถ้าคุณเป็นคนแข็งอย่างเดียวอะ มันไม่ได้ เพราะว่าตัวเขาเองพยายามที่จะแก้ต่างให้คุณตลอดเวลา กับคนรอบข้าง กับคนอื่น แต่ว่าตัวคุณเองอะไม่ได้ทำตัวคุณให้ ให้ดีอย่างที่ อย่างที่เขาพูดให้คนอื่นฟังอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยรู้สึกกังวลใจว่า ไอ้ความรักที่เขามีให้คุณเนี่ย มันบันจะ มีไปอีกนานแค่ไหนนะคะ อืม โอเค อย่างนั้นจบไปนะคะ อ่ะ ต่อที่คนกองสามนะคะ คนกองสามนะคะ ได้ Queen of Cups อ่า ไพ่พระนะคะ The Hierophant นะคะ ไพ่สังฆราช อ่ะ เอ่อ Knight of Swords นะคะ แล้วก็ ห้าสิบแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า สำหรับใบนี้นะคะ ถามว่า เขากังวลอะไรนะคะ คือเขา ทุกมองว่า คุณอะ ค่อนข้างที่จะให้ความรักเขากับคนคนนี้ เยอะมาก เยอะมากจน เขาเรียกว่าพยายามที่จะชนะใจอะค่ะ แต่ว่า เออคุณต้องใจเย็นนิดนึงนะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อยๆซึมซับอะค่ะ ถ้าถึงเวลานั้น ถึงเวลาที่ ที่ ที่มันจังหวะที่เหมาะสมอะ ตัวเขาเองอะจะเข้าหาคุณเอง เลย โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะ คือตอนนี้ในกองเนี้ย ตุ๊กมองว่า คนบางคนอาจจะดีลกับคนที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภ แล้วค่อนข้างที่จะลุกคนคนนี้พอสมควร ค่อนข้างที่จะแบบ คือ คือไพ่ ไพ่สังฆราชขึ้นเนี่ย มันก็หมายถึงว่าให้คุณสงบนิ่ง ใจเย็น ต้องใช้สติ ส่วนไพ่ใบที่เจ็ดสิบก็ขึ้นอีกว่าคุณต้องใช้สตินะ สำหรับคนคนนี้คุณพยายามจะชนะใจเขา ถามว่าเขากังวลอะไร ตุ๊กมองว่าเขาไม่ได้กังวลอะไร แต่เขาแค่ อยู่ในสถานการณ์ที่ ฉันขอดูเธออีกสักพักนึงก่อน ถ้าเธอคือคนที่ใช่จริงๆนะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงเลย ฉันจะดูแล take care เธอทุกอย่าง เธอจะ เปรียบเหมือนนางฟ้าของฉันเลยแหละ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่เหมือนขึ้น กั้นกลางมา ว่าให้ตัวคุณน่ะต้องใจเย็นๆกว่านี้ อย่าไปคิดอะไรมาก อย่าไป อย่าไปอะไรมากว่า เอ้ย ทำไมเราทำไม่ดีเหรอ นู่นนี่นั่น คือ ตุ๊กมองว่าสถานการณ์นี้มันเป็นสถานการณ์ที่คุณน่ะเยอะจนเกินไป เยอะที่จะแบบชนะใจ เยอะที่อยากจะได้เขามาเป็นแฟน แต่ตัวเขามองว่า เฮ้ย มัน มันยังต้องใช้เวลานะ เรายังไม่ได้รู้จักบางแง่บางมุมของกันและกันเลย เพราะฉะนั้นก็ เขาเรียกว่าอยากให้เราค่อยเป็นค่อยไปนะคะ สำหรับกองนี้เขากังวลอะไรไหม ตุ๊กมองว่าเขาไม่ได้กังวลค่ะ แต่เขาแค่ เขาแค่เป็นคนช้าแต่ชัวร์ อืม มาที่กองสุดท้ายนะคะ กองสุดท้าย แปดดาบ โอ้ แปดดาบมาไม่พอ เก้าดาบมาอีก แปดถ้วยมาอีก สี่สิบแปด สิบสาม สามสิบ อ่ะ สำหรับกองนี้นะคะ ตุ๊กไม่รู้ว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย กำลังมีมือที่สามหรืออะไรอยู่หรือเปล่า แล้วอีกคนนึงก็เขา อืม ถ้าสำหรับคนกองนี้ถามว่ากังวลอะไร ตุ๊กมองว่าปัญหาของคุณที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของมือที่สาม ค่อนข้างชัดเจนมาก คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะเลิกมากๆนะคะ อยากจะเลิกสุดๆแล้ว ถ้าเนี่ยไพ่อะตุ๊กเปิดมาคือตัวเขา ตุ๊กว่ามันน่าจะหมายถึงเขา ที่มาเจอ ว่าคุณน่ะแอบคุยกับใคร แอบมีมือที่สาม แล้ว รู้สึกว่าคือ อยากจะเลิกแล้ว อยากจะพอแล้ว คือสถานการณ์นี้ฉัน รับไม่ได้แล้ว คุณก็พยายามจะง้อ แต่ว่าตุ๊กมองว่ามันจะไม่สำเร็จนะคะ แต่มันอาจจะกลับกันนะ มันอาจจะหมายถึงตัวเขาเองมีมือที่สาม แล้วตัวคุณเองพยายามจะง้อก็เป็นไปได้นะคะ คือไพ่มันเป็นไปได้ทั้งสองทาง แต่ตุ๊กมองว่าน่า น่าจะหมายถึงเขาไปรู้อะไรมาเรื่องของคุณที่มัน ที่มันไม่โอเคอะ หรือเป็นสถานการณ์ที่อยู่กันแบบเครียดอยู่กันแบบแบบ เหมือนอยากจะเลิกอะค่ะ ตัวเขาเองอะที่กังวลเนี่ย เพราะกังวลเรื่องอยากจะเลิก เพราะว่า พอเวลาจะเลิกทีไร พอเลิกไปแล้ว เขาก็ใจอ่อนกลับมาทุกที เพราะว่าเขาก็ถ้าถามจริงๆนะคะ เขาก็ยังมีความรักกับคุณอยู่ แต่ณตอนนี้ตุ๊กมองว่าเขาน่าจะมี น่าจะมีเริ่มมีตัวเลือกอื่นอะค่ะ เข้ามาในชีวิตเขาแล้ว มันเลยรู้สึกว่า อืม ที่กังวลใจอยู่คือฉันควรจะ บอกเธอยังไง ฉันควรจะเลิกกับเธอยังไงมากกว่านะคะ คือ เขามองว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะไปมองหาอะไรใหม่ๆ ความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆที่มันไม่ มันไม่เหมือนความสัมพันธ์ที่ ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ที่มันค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าเหนื่อย หนัก ต้องมาตอบปัญหาตลอดเวลา เป็นไปได้นะคะว่าเขาอาจจะ ตุ๊กว่าคนคนนี้ไม่น่าจะเป็นคนที่เจ้าชู้สักเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่ เขาก็มองหาคนถูกใจตลอดเวลา ก็เป็นคนที่คบคนทีละคนอะนะคะ แต่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรกับคุณหรือมีปัญหากับแฟนเก่าหรือนู่นนี่นั่นอะไรปุ๊บอะ เขาจะมองหาตัวเลือกใหม่ๆที่ทำให้เขาสบายใจนะคะ แล้วก็ถ้าเขาเจอตัวเลือกใหม่ๆที่เขาสบายใจปุ๊บ เขาพร้อมที่จะไปโดยทันทีนะคะ เป็นคนนิสัยแบบนี้ แต่ว่ากับคนเก่า เขาก็จะมีความรู้สึกว่ายังลังเลที่จะเลิกยังไง บางทีมันอาจจะคาราคาซังถึงขนาดที่ว่าคบกันเป็น แบบเราสองสามคนเลยนะ อืม ก็ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ งั้นก็ จบแล้วนะคะ แล้วก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ มันจะตรงไหมหรือยังไงไหมนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับดูรับฟังนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ